ทำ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 วันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองกิน เอ่อเขาเรียกเป็น crumble cookie จากเอ่อ The Rolling Pinn นั่นเองนะคะ คือแบบว่าตอนแรกแบบกะว่าจะไม่ซื้อแล้วนะ แต่มันแบบมันทนกระแส TikTok ไม่ไหว แบบว่าเขาเห็นคนกินใน TikTok บ่อยมาก แล้วมันแบบขึ้น feed ขึ้น feed ขึ้น feed อยู่นั่นแหละจนแบบโอเคสั่งก็ได้ค่ะ นี่เราก็เลือกมา สองรสเลยนะคะ ที่มีอยู่เขามี สองรสแล้วก็ซื้อ สองรสเลย เขาบอกว่าได้ inspired มาจากเอ่อ crumble cookie ของต่างประเทศค่ะ มาเราจะมาลองกินกันนะคะจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไร นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่อแบบว่า breakfast confetti กับ Oreo confetti หรือสักอย่างนี่นะคะจำไม่ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรมา เราจะมาลองชิมกันนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คือแบบว่าขึ้น feed ทุกวัน ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นขึ้น feed กันนะคะ นี่เอ้ยเขามีแบบว่าเกล็ดเกล็ดข้างในด้วยนะคะ เขาเรียกอะไรอะ sprinkle อะแบบข้างในเนื้อคุกกี้อะอืม อืม อร่อยมาก อืม แต่ว่ามันมันจะเชิงแบบ soft cookie ก็ไม่เชิงอะมันจะเชิงแบบคุกกี้ธรรมดาก็ไม่เชิงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันเหมือนมีความแบบ soft cookie แต่มันมีความกรอบๆอะอธิบายยังไงอะ
เต็มเต็มคะแนนเต็มนะ
อร่อยอร่อยมาก
เต็ม
อร่อยมาก
อ่ะตกลงได้กี่คะแนนคะ
ได้อันนี้ให้ เก้าจุดห้า แล้วกันค่ะ อุ้ยเพราะรสชาติมันงงอ่ะ มันอธิบายไม่ถูกอ่ะ ลองชิมไหมคะ
ชื่อ crumble ใช่ไหม
ไม่ให้ทำเลียนแบบเหรอ
ใช่ค่ะ
เออไม่ไม่ไม่แม่คงทำไม่ไหว
<laughs> อันนี้อร่อยนะ อร่อยมาก เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนเป็นให้ เก้าจุดเก้า แล้วกัน
จุดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเหรอ
อืม
อร่อย
อืม
เหมือนอะไรฮะ
ครีมมั้งเนี่ย
ไอ้คือซอฟคุกกี้
คือ crumble cookie นั่นแหละ
นิ่มๆแล้ว crumble
อืมอร่อยมากค่ะ
กรุบๆนิดนึง
แต่ว่า หนูไม่ชอบครีมไง
อ๋อแล้วแม่กำลังจะบอกว่าครีมเขาอร่อยแต่ไม่ชอบ
อ่า
crumble ข้างในมันเหนียว
ฮะครีม crumble อร่อย
จริงเหรอ crumble มันแข็งๆเหนียวๆไปหน่อย
ที่ห่างจุดหนึ่งเพราะว่าถ้าครีมเบากว่านี้นิดนึงจะ perfect เลยค่ะ
ครีมครีมชีสไหมหรือครีมธรรมดาเลย
ไม่ครีมธรรมดา
หรอคะ
แต่น้องพิมอาจจะอยากชอบครีมเบาๆกว่านี้ใช่ไหมอันนี้มันแน่นไปฮะ
อ๋อเขากินแบบนั้นของแคมูลแล้วมั้ง
<laughs> เออเราไม่ชอบตัวแม่ไม่ชอบ crumble ข้างในมันดูแบบแข็งๆติดฟันติดฟันไงไม่รู้
บ้าง
เขาทำให้เด็กกินเขาทำให้เด็กกิน
<laughs> แล้วแต่คน เออทำให้เด็กกินอ่ะต่อไปโอริโอนี้เด็กน่าจะชื่นชอบมาก
โอริโอนะคะอันนี้รสโอริโอ
ๆแล้วที่สำคัญคือมันหวานค่ะ
หวานมากหวานเจี๊ยบต้องกินกับนมอ่ะ
หวานมาก หวานเจี๊ยบ
มาโอริโอนะคะทุกคน
ว่าอันนี้เหมือนเนื้อบราวนี่ปะดูจากลุคนะ
หืมไม่เหมือน
เหมือนไหม
texture มันไม่เหมือนกันหรอแม่
ไม่เหมือนบราวนี่ใช่ไหม
texture ไม่เหมือนอันนี้เลย
อ๋อไม่ใช่ไม่เหมือนอันนั้นอันนี้
texture คือบราวนี่อ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าหน้าตาเหมือนบราวนี่มากๆนะชิมโอ้หน้าตาเป็นบราวนี่เลย
texture มันไม่มีกรอบๆอ่ะ
อืมมันคือบราวนี่
มันคือบราวนี่เลยค่ะ
มันคือบราวนี่แต่อันนี้หวานน้อยกว่าอันนั้นนะ
อืมอืม
อืมไออันอันนั้น
มีความช็อกโกแลตเข้มข้นนะอันเนี้ย
อืมใช่
ได้กี่คะแนนครับเนี่ย
อืม
ครีมรสชาติแป๊บนึงนะ ครีมรสชาติเหมือนกันแต่ อันนี้มีความช็อกโกแลตแล้วก็โอริโอนิดนึงแต่เหมือนกันเลย
อืม
อันนี้ให้เก้าแล้วกันค่ะ
ชอบมันมากกว่า
อืม
แบบนี้มากกว่า
แต่ความหวานอ่ะสีขาวหวานกว่า
สีขาว
ใช่ไหม
หวานกว่านิดนึงค่ะ
หวานกว่านิดนึงอืม
แต่อันนี้ก็หวานนะครีมมันหวานมากอะมันเป็นโอริโอไง
อันนี้อ๋อแม่ไม่ได้กินโดนครีมเมื่อกี้แม่กินแต่โดนโดนเนื้อเค้กมัน
ก็เหมือนกันแต่ก็อร่อยทั้งคู่นะคะ
คนละแบบ
อืม คนละแบบคนละแบบ
อ่ะ ชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันนู้นไง
อ่ะสีขาว
อันสีขาวมากกว่าแต่อันนี้ก็คือ
อืม
เอาจริงๆให้อันนี้เพราะว่าแบบ texture มันแปลกใหม่ดีหรือว่าที่มันแบบ มีกรอบๆไม่รู้มันคือไอ
อืม
sprinkle หรือเปล่า
อ๋อแต่เนื้อมันนุ่มนะ
ว้า
มันมันไม่ได้แข็งนะตัวเนื้อเนื้อขนมมันอะนุ่มๆนุ่ม
ย ซ่อมตก เนื้อเออแต่ว่าทำไมสองอันมันไม่เหมือนกันนะคะอุ้ยมันเลอะอะไรอะ ทำไมสองอัน texture มันไม่เหมือนกันนะคะ
ๆไม่
ขนมคนละชนิดกันนะ
เออ
ฮะ
มัน
มันคือชนิดเดียวกันไงมันคือ crumble cookie เหมือนกัน
แม้แต่อันนี้มันเป็นเหมือนบราวนี่เลยป่ะป๊าอันนั้นมันไม่เหมือน
อืม ให้ป้าถ่ายราคาค่ะ
โอ้ระดับ Rolling Pin เนี่ย เขาได้ดูไบชิ้นเขาที่เขาขายห้าร้อยอันนี้ต้องมีแบบว่าสี่ร้อย
ร้อยหกสิบ
จริงเหรอ
ชิ้นละร้อยหกสิบค่ะ สั่งมาจากใน TikTok Shop อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นราคาแบบราคาหน้าร้านด้วยหรือเปล่า แต่ว่าใน TikTok Shop แบบเออชิ้นละร้อยหกสิบแต่ว่ารวมอะไรทุกอย่างค่าส่งอะไรอย่างนี้ รวมเป็นเท่าไหร่นะ เมื่อกี้ดูอะ สี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อป้านึกว่าต้องมีแบบชิ้นละแบบสามสี่ร้อยนะแบบว่าระดับ
ไม่ไม่ไม
Rolling Pin
่ อืมอืมใช่ไหม ป้าลองชิมไหม ไม่ชิมเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวป้าต้องแบบว่าเก็บทองไว้กินของแคมูล
โอเค อ๋ออยากจะกินของแม่แค่คนเดียว ไม่กินยี่ห้ออื่นเลยอะ โอเคก็อร่อยมากนะคะ ลาไปกันไปก่อนกับ Crumble Cookie ของ The Rolling Pinn นะคะ